สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึก มวยมันวันศุกร์บวกพอหลักบุญนะครับ ก็ทั้งหมด 8 คู่ในรายการนะครับ ก็ถ้ารวมคู่สำรองด้วยก็น่าจะประมาณ 9 คู่นะครับ เริ่มถ่ายทอดสด 14:15 นาทีก่อนนะครับ 4 คู่เป็นมวยเด็กนะครับ แล้วก็เวลาปกติก็ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ ก็แบ่งเป็น 2 ช่วง ทางแอปพลายทีวีแล้วก็ทางช่อง True for You นะครับ True for You เนี่ยถ่ายทอดเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปว่าลงลึกรายละเอียดข้อมูลมวยนะครับ คู่แรกนี่เป็นนิวแสนชัยวีรยุทธ์ฟาร์มพบกับเจ้าโกหลิมก๋วยบางคอแหลมครับ118 ปอนด์คู่ที่2ครับเป็น1สยามก๋วยบางคอแหลมพบกับพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยครับ130 คู่ที่3ครับรองคู่เอกครับลุงโลดดาบรันสารคามพบกับเจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดชิมครับเบสพิกัด124 คู่ที่4คู่เอกประจำรายการครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยพบกับดาบดำปตททองทวีครับ124 ปอนด์ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเหรียญราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ 18 นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับหน้าเวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ ก็นับเป็นคู่ที่5นะครับคู่แรกเปิดหัวเนี่ย นิวสยามวิรยุทธ์ฟาร์มพบกับเจ้าโกหลิมขวยบางคอแหลมครับมวยคู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด118 ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงเนี่ยก็คือนิวสยามวีรยุทธ์ฟาร์มหรือว่าสิทธิ์กำนันมีครับมวยสุรินทร์ซ้อมสอบมงคลการช่าง ที่แถวปทุมนะครับ22 ปี176 เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่ามวยบู๊ประเภทไม่มีทรงหรอกกระดูกมวยก็ยังน้อยอยู่ประมาณต่อยไม่น่าจะถึง20ไฟต์อ่ะเพราะว่าเพิ่งเคยมาเห็นต่อยที่เวทีมวยรังสิตไว้เนี่ยล่าสุดนี้เองก่อนหน้าน่าจะต่อยอยู่มวย3ยกหรือเปล่า ชนะน็อกยก1เจ้าเพชรสมุทรยันแดงมวยไทยที่ราชดำเนิน ล่าสุดมาชนะน็อกยก3เพชรทักษิณสอแสงชัยที่รังสิต เมื่อวันที่31มกราคมที่ผ่านมาเพิ่งเคยเห็นผมเพิ่งเคยเห็นไฟเดียวไฟล่าสุดนี่เอง วันนั้นเนี่ย นับกับอีกหนึ่งน็อกถือว่าสนุกมากๆไฟที่เจอกันกับเจ้าเพชรทักษิณ ส่วนคู่ชกโกหลิมก๋วยบางคอแหลมครับ ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะก็ถือว่า มวยแถวเขตอุบลราชธานีนะครับมวยอายุ 21 ปีแล้วนะ 170 เซนติเมตรเป็นมวยประเภทบู๊ครบเครื่อง ซ้อมอยู่ที่วินอุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ต่อยมายังไม่ถึง 20 ไฟเหมือนกันหรือประมาณ 20 ไฟนี่แหละส่วนมากก็เคลื่อนไหวร่างกายอยู่แถบภูธรแถวอุบลซะเป็นส่วนใหญ่ ที่ต่อยไว้เนี่ยตามข้อมูลที่ต่อยไว้ที่ต่างจังหวัด แพ้เจ้าก้องสยามสันติอุบลแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าก้องสยามสันติอุบลล่าสุดเข้ามาต่อยที่ในเมืองกรุงไฟแรกเนี่ยที่เวทีมวยราชดำเนินน่าจะต่อยช่วงเดือนที่แล้วนะครับแพ้น็อกคู่ชกมาที่ราชดำเนินนะครับก็ถือว่าสภาพร่างกายฟอร์มหลังเนี่ย นิวแสนชัยนี่ดีกว่า ตามข้อมูลเนี่ยนิวแสนชัยเราจะเห็นต่อยถือว่าเขาเรียกว่าจะต่อยดูเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ในเมืองกรุงตลอดกว่าส่วนโกลิมเนี่ยผมไม่เคยเห็นจริงๆนะคือตามข้อมูลเห็นว่าต่อยเอาชนะขอไปครับแพ้น็อกคู่ชกที่ราชดำเนินช่วงเดือนที่แล้ว แต่ว่าตามข้อมูลเนี่ยไม่มีเลยนะโกลิมนี่ถือว่าเป็นมวยเขาเรียกว่ามาจากภูธรนะครับส่วนเจ้านิวแสนชัยเนี่ยก็ ภูธรเหมือนกันแต่ว่าเข้ามาในเมืองกรุงก่อนเท่านั้นเองคือต่อยมายังไม่ถึง20ไฟต์ด้วยกันทั้งคู่อ่ะ ไม่มีทรงทั้งคู่เลยคู่นี้ผมบอกเลย ได้ดูน้ำหนักสอบกันก่อนครับ118ฝ่ายแดงมา118ฝ่ายน้ำเงินก็มา118เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่เจ้านิวแสนชัยวีรยุทธ์ฟาร์มเป็นต่อ 3-2 ถามว่าแพงไหมคือมวยมันวัดดวงอ่ะเราไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยเห็นอ่ะมวยไม่มาตรฐานทั้งคู่ด้วยนิวแสนชัยวันนี้ก็บู๊ดุดันแหละมีลูกหนักลูกแรงพอลุ้นได้แต่ถ้ากดเขาไม่ลงวงในยังพอมีลูกขวางความเป็นมวยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันมากกว่าวันนี้เรทอาจจะแพงหน่อยนะดูเล่นดูประกอบแล้วกันชอบไม่มากครับเพราะว่าผมไม่คือมันไม่ค่อยมาตรฐานอะ ออกไปที่เจ้านิวแสนชัยวิรยุทธ์ฟาร์มครับจากชนะโกหลิมกวยบางคอแหลม คู่ที่2ครับ1สยามขวยบางคอแหลมพบกับพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยครับคู่นี้เวทพิกัด130 ปอนด์ครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าหนึ่งสยามกวยบางคอแหลมหรือว่าเจ้าเป็นหนึ่งสิทธิพนมทองเดิมนั่นแหละครับ มวยบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ป.พิรพัฒน์21 ปี170 เซนติเมตรฝีมือครบเครื่องครับหมัดศอกอันตรายอาวุธคมครับตัวนี้จุกจิกชกยากเลย คือสมัยก่อนในต่อยอยู่ในศึกในสายของน่าจะ คือตัวนี้น่าจะเคยต่อยในศึกในสายเกียรติเพชรนะเพราะว่าจำได้ว่าเคยต่อยช่องเจ็ดสีด้วยนะ มีแพ้เพชรพงพันธ์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรครับแล้วก็มาแพ้นอกยก4คมพยัคฆ์ภูหลวงที่รังสิตชนะนอกยก3กุหลาบขาวสอบุญรักษ์ที่รังสิต28 มกราคมที่ผ่านมาคู่ชกพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยครับมวยกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ค่ายเจดีมวยไทย23 ปีครับ170 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายเปิดเกมมวยบู๊มวยหมัดครับทรงไม่มีเหมือนกันตัวเนี้ยประเภทมวยบู๊เลยต่อยมวยมายังน้อยอยู่ยังไม่ถึง20ไฟต์นะครับแต่ว่าเปิดเกมท้าดวลชวนแรกถือว่าดุดันมากๆเหมือนจะไม่มีทรงนะแต่ว่าโดนไม่ได้นะตัวเนี้ยมันหนักจริงแรงจริงนะครับ ชนะน็อกยก 3 ลาเต้วอเทอร์โนลมบุสวงชนะน็อกยก 2 ด่วนอุบลสิทธิ์ ศูนย์กีฬากุดฉิมที่รังสิตชนะน็อกยก 2 เพชรเทวดามวยหูทวีศักดิ์ที่ราชดำเนิน 16 มกราคมที่ผ่านมา คือเหมือนจะดูมั่วๆหน่อยนะทรงอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าโดนเนี่ยผมบอกเลยว่าหงายท้องได้นะพยัคฆ์ขาวตัวนี้ถือว่าอาวุธหนักแรงใช้ได้ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับ ฝ่ายแดงมา 129.8 ขาด 0.2 พยัคฆ์ขาวเมื่อเช้าเนี่ยมา 130.8 ลดไป 0.8 นะครับ รูปร่างช่วงชกปาดหัวตัวเท่าเลยปาดหัวตัวเท่าเลทเปิดอยู่ที่พยัคฆ์ขาวเป็นต่อในราคา 5-4 คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่เจ้าหนึ่งสยามกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อชั้นอยู่ที่เจ้าหนึ่งสยามส่วนเจ้าพยัคฆ์ขาววันนี้3ยกลุ้นได้เป็นมวยหมัดมวยเตะขาต่อยหมัดอ่ะคือ3ยกวันนี้กดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินไปแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายต้องยอมเลยว่าความเป็นมวยฝีมือเชิงชกสมองมวย1สยามดีกว่า1สยามก็เหมือนกัน3ยกต้องประกันหมัดอย่างเดียววันนี้ถ้าโดนหมัดร่วงก็ตัวใครตัวมันน่ะแต่ถ้าโดนแล้วอยู่ได้ไปปลายยังไงก็ดีกว่าชอบไปที่เจ้าหนึ่งสยามก๋วยบางคอแหลมครับเลทเป็นรอง 5-4 เนี่ยถ้าวัดดวงก็วัดได้แต่ถ้าจะให้ดีผ่านสักยก2ยกไปก่อนก็ดีครับเพราะว่าต้นๆเนี่ยพยัคฆ์ขาวก็หนักแรงหลังๆเนี่ยไม่เกิน3ยกกดน็อกตลอดคือ3ยกวันนี้ถ้ากดไม่ลงใน 4-5 ยังไง1สยามก็ดีกว่า ชอบที่เจ้าหนึ่งสยามนะครับจะชนะพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทย ส่วนคู่ที่3ครับรองคู่เอกเป็นรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามพบกับเจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมครับ124 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเจ้ารุ่งโรจน์ดาบรันสารคามหรือว่าสิทธิ์อบุญหลายมวยบุรีรัมย์ซ้อมดาบรันสารคามวัย19 ปีครับ170 เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวาต้นๆเนี่ยมีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ชนะน็อกยก 3 1 ล้านเล็กก๋วยบางคอแหลมที่ราชดำเนินครับแล้วก็มาแพ้ทัดววัฒนสุพงศ์ที่ราชดำเนินแพ้เพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมที่รังสิตคู่ชกในวันนี้แหละครับ28 มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมสมิงเหล็ก ศูนย์กีฬาดงหมูมวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมพอหลักบุญครับ23 ปี165เป็นมวยเข่าเปิดเกมทะลุดุดันครับเคยพลิกชนะมานะแล้วก็เป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบด้วยแข็งแรงมากๆนะครับช่วงนี้ค่ายพอหลักบุญกำลังมาแรงนะปล่อยออกมาเนี่ยน้อยมากที่จะแพ้คือนานๆอ่ะจะแพ้น่าจะแพ้แค่ตัวที่ไปต่อยข้ามศึกอ่ะ เมื่อวานก็ถือว่ากินเรียบเลยพอหลักบุญ ชนะสิงห์อุบลสอก้องเกียรติที่รังสิตชนะอนุวัฒน์สอสันเพชรที่รังสิตชนะลุ่งโลดดาบรันสารคามคู่ชกในวันนี้ที่รังสิต24 มกราคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เวทพิกัด 124 ฝ่ายแดงมาเท่าพิกัดนะครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมาขาดนิดหน่อยครับ 0.3 เลทเปิดอยู่ที่ลุ่งโลดเป็นต่อในราคา 19 คู่นี้เนี่ยเจอกันมาครั้งล่าสุดนะ เวทพิกัดต่อยกันเนี่ย124 ปอนด์ก็ถือว่าเป็นเวทเดิม ต่อยกันที่รังสิตต่อยกันที่รายการศึกมวยมันวันศุกร์ก็เป็นทีมงานของโจ้เพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมเลยเป็นคนประกบมวยทีมงานพอหลักบุญนะคือช่วงแรกเขาก็เป็นจัดมวยเด็กของพอหลักบุญนะ รูปร่างช่วงชกขึ้นมาก็ อย่างที่เห็นครับคือแบบนี้ตลอดรุ่งโรจน์ได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยส่วนเจ้าเพชรพัชระได้หนาวันนี้ก็ได้หนาเหมือนเดิมอ่ะขึ้นมาวันนั้นเลทเปิดเสมอฝ่ายแดงเจ้ารุ่งโรจน์ดาบรันสารคามก็หมด2ยกหมด3ยกเนี่ยราคาประมาณแดง 7-4-2-1 ก็3ยกเนี่ยก็ถือว่าเป็นแดนอันตรายแหละมวยตัวใหญ่ด้วย คือ3ยกเนี่ยดูน้ำเงินช้าลงไปนิดนึงนะ ดูน้ำเงินช้าลงไปนิดนึงเพราะว่ามวยตัวเล็กกว่าแต่ว่ายก4เนี่ย ยก4ราคาเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้ารุ่งโรจน์เป็นต่อประมาณ 2-1 3-1 ราคาเหมือนจะไหลต่อไปแล้วนะแต่ว่า เจ้าเพชรพัชระเนี่ยมีจังหวะจับในโอ้โหวงในเนี่ยลากตีตัวใหญ่อะคือตัวเล็กตีตัวใหญ่ทำแล้วเห็นนะทำแล้วเสียงเชียร์บรรยากาศราคามาไหลข้ามมาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรวัชระเป็นต่อประมาณ 2-1 มั้งช่วงหมดยก4วันนั้นก็ดูคู่ขี้สูสีครับบรรยากาศชิงดำนะครับเพราะว่าเพชรพัชระช่วงปลายยกได้ลูกต่อยท้องได้ลูกล็อกคอจังหวะวงในดูตัวเล็กตีตัวใหญ่อะคือมวยมันทำแล้วบรรยากาศเสียงเชียร์ดีด้วยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยอาวุธมวยก็ไม่ห่างกันอะไรกันมากปล่อยตัวยก5ครับ ราคาบรรยากาศค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ก็น้ำเงินยังเป็นต่ออยู่ประมาณ 7-4-2-1 พอฝ่ายแดงเนี่ยตัวใหญ่ครับเดินอัดเดินบทเดินบี้บ้างราคาเหมือนจะไหลไปถึง 8-1 10-1 ละมีช่วงจังหวะล้มยก5เพชรพัชระได้ล้มครับวันนั้นก็ ราคาเนี่ยไหลลองเหลือเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับล้มดอกสุดท้ายไหลต่อน้ำเงิน 2-1 3-1 กรรมการก็ชูให้น้ำเงินชนะไปคู่นี้ก็ถามว่าเบียดคู่ขี้ไหมก็คู่ขี้แหละ รุ่งโรจน์วันนี้ได้ใหญ่ส่วนเพชรพัชระ ได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อชั้นดีกว่าแต่ว่าจะตัวเล็กหน่อยแต่ว่าจะได้บรรยากาศหน้าเสือทีมงานคนจัดช่วงนี้พอดักบุญกำลังมาแรง คือคู่นี้ก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดชิมนะ คืออันตรายหน่อยเพราะว่าตัวเล็กแต่วงในวันนี้ถ้าขึ้นคอได้แบบรอบที่แล้วเราก็เน้นหมัดต่อยท้องเยอะๆเพราะว่ารอบที่แล้วเห็นแล้วว่าต่อยท้องได้อาการได้ลูกเขาเรียกว่าได้อาการมวยชัดเจนอ่ะคือถึงแม้ไฟล่าสุดจะชนะมาแบบพลิก ได้ล้มยก5ก็ตามแต่มวยเนี่ยถ้าขยันออกอาวุธนิดนึงนะไฟที่เจอกันมาล่าสุดวันนั้นผมมองว่ารุ่งโรจน์ยังมีลูกเรียกว่าลูกท้องบางอยู่3ยกอันตรายหน่อย 4-5 วันนี้อาศัยความเก๋าวันนี้เอาตัวรอดย้ำแค้นได้ จะชนะรุ่งโรจน์ดาบรันสารคาม คู่ที่4คู่เอกประจำรายการเป็นมวยต่างศึกต่างสายระหว่างมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยพบกับดาบดำปตท.ทองทวีครับเบสพิกัด124 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเจ้ามณีแดงไฟเตอร์มวยไทยจิตอาสาบางแก้วมวยพัทลุงซ้อมจิตอาสาบางแก้ว21 ปีครับ174 เซนติเมตรเป็นมวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่าฝีมือครับตัวเนี้ยต่อยที่นี่ประจำในศึกในสายเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเลยก็ว่าได้ นอกได้ในดีครับวงในมีลูกขวาง ชนะคะแนนเพชรอลังการโค้งหลงน้ำแข็งที่รังสิตแพ้นอกยก4แพ้นอกยก3เพชรสีทองสศักดิ์นรินทร์ที่ราชดำเนินชนะนอกยก3ทรงเดชเพชรนาคาที่ราชดำเนินครับ19 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าดาบดำปตททองทวีเพชรสมนึกตัวเดียวกันมวย101ซ้อมเพชรสมนึกที่จังหวัด101ครับอายุ 24 ปีนะครับรุ่นพี่ 165 กระดูกมวยดีกว่าครับต่อยมาเป็นร้อยแล้วแต่ว่าเป็นมวยที่เขาเรียกว่าเป็นมวยที่ทื่อๆอาวุธมวยอาจจะน้อยหน่อยมีแต่ลูกแข็งแรงตามสไตล์มวยค่ายเพชรสมนึกอ่ะประเภทหัวใจมาก่อนครับเดินบู๊เดินชนเหมือนจะไฟเตอร์ก็ไม่เชิงเหมือนจะเข่าก็ไม่ใช่หลังๆมีทุกลูกไปต่อยวันลุมพินีเนี่ยมีท่า ต้มยำกุ้งด้วยหมัดคู่ก็มี ล่าสุดเนี่ยก็ไปหลับกลางอากาศที่ RWS วันนั้นได้ชนะฟาวมา ชนะยก4ไข่มุกขาววันของโอม MBK ที่ราชดำเนินชนะเจ้าเพชรแสนแสบสจารุวันที่วันลุมพินีล่าสุดไปชนะฟาวยกแรกเจ้าคาซานซาโลมอฟที่ RWS ครับ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนั้นช่วงจังหวะล้มลงคู่ชกเตะซ้ำเข้าที่ยอดหน้าเข้าไปหลับกลางอากาศตาค้างไปเลยกรรมการก็ชูให้ดาบดำชนะฟาว คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยดาบดำดีกว่าแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันนะดาบดำตัวนี้เป็นมวยที่อาวุธน้อยเหมือนจะทื่อๆหน่อยจะช้าหน่อยแต่ว่าแข็งแรงแล้วก็ท่าทรหดดีส่วนเจ้ามณีแดงวันนี้ไวกว่าจุกจิกชกยากนอกได้ในดีคือนอกเนี่ยดูมณีแดงจะดูเหลื่อมๆไวกว่านะแต่ถ้าวงในจะมาแลกเข่ากับเจ้าดาบดำเนี่ยผมมองว่าจะสู้ลูกแข็งแรงดาบดำได้หรือเปล่าดาบดำตัวนี้ประเภทแข็งโป๊กนะโดนต่อโดนทีต่อที3ยกน่าจะพอเตะได้อะเตะไปแล้วถ้าดาบดำอยู่ได้ดาบดำเอาคืนบ้างจะอยู่ได้หรือเปล่าเจ้ามณีแดง คู่นี้เนี่ย เวทน้ำหนักปล่อยๆมณีแดงเนี่ยประมาณ 59 60 ส่วนเจ้าดาบดำเนี่ย60 61 กิโลใหญ่กว่าประมาณ2โล คู่นี้น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับ ฝ่ายแดงเนี่ย 123.4 ขาด 0.3 ส่วนดาบดำ125 ลดไป1ปอนด์ครับ เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่ใครต่อรองคู่นี้ถ้าเทียบสถิติเกียรติเพชรปะทะเพชรยินดีเนี่ยถ้าเกียรติเพชรมาเยือนเนี่ยส่วนมากชนะมากกว่าน้อยที่จะแพ้ถ้าเพชรยินดีเนี่ยไปเยือนช่องเจ็ดสีหรือว่าไปเยือนของเกียรติเพชรเนี่ย นานๆจะชนะที คู่นี้เนี่ยผมชอบที่ดาบดำนะหนึ่งเลยก็คือสถิติของเกียรติเพชรเนี่ยเขาดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญโดนต่อโดนทีต่อทีครับผมมองว่าดาบดำเนี่ยแข็งกว่า3ยกต้องทำใจนะเพราะว่าดาบดำเป็นประเภทที่ต้องเผาหัวก่อนนะต้องโดนก่อนโดนแล้วค่อยทำครับต้องโดนต้องเก็บก่อนอ่ะก็ประเภทเผาหัวก่อนครับ 4-5 วันนี้ผมมองว่าเอาอยู่นะชอบดาบดำครับจะชนะมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่านักมวยชอบที่เด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านคือวันนี้ผมไม่อยากออก3ดาวกับ5ดาวเลยมวยมันเขาเรียกว่ามวยมันมีแต่มวยที่เกรด เขาเรียกว่าเกรดยังไม่ใช่เกรด A เท่าไหร่อ่ะมันไม่มาตรฐานอ่ะเอาผมให้มวยชอบสัก2ตัวแล้วกันนะผมไม่ออกเป็น3ดาวกับ5ดาวนะเพราะว่า มันมวยมันไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่อ่ะ2ตัวเน้นๆครับวันนี้ผมมองว่าเล่นได้นะ ดาบดำเลยครับตัวหนึ่งเพราะว่าราคาต่อรองราคานี้เข้าได้วัดได้โดนต่อโดนทีต่อทีผมมองว่าหนักกว่าแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับวันนี้ผมชอบไปที่เจ้า แสนชัยวีรยุทธ์ฟาร์มครับฝีมือความเป็นมวยดีครับวงในมีลูกขวางด้วยเหมือนจะดูมั่วๆหน่อยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มสดอาวุธคมส่วนเจ้าโกหลิมเนี่ยไม่เคยเห็นเลยต่อยอยู่ที่ภูธรซะมากกว่าเห็นว่าต่อยยังไม่ถึง20ไฟเหมือนกันล่าสุดบอกว่าเขามาต่อยที่ราชดำเนินมาแพ้น็อกไว้อีกก็ถือว่าคนละเรื่องครับร่างกายแล้วก็ การ เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ในเมืองกรุงเนี่ยดูนิวแสนชัยเนี่ยเราจะเห็นซะมากกว่าแล้วก็ไฟล่าสุดที่ต่อยกับเทพทักษิณเนี่ยโอ้สนุกมาก2นับกับอีก1น็อกครับดุดันมากๆออกไปที่นิวแสนชัยวิรยุทธ์ฟาร์มกับดาบดำปตท.ทองทวีครับ2ตัวฝากไว้เน้นๆนะครับ สรุปว่าชอบทั้ง4คู่ครับวันนี้คู่แรกชอบไปที่เจ้านิวแสนชัยวิรยุทธ์ฟาร์มคู่2ชอบไปที่1สยามขวยบางคอแหลมคู่ที่3ชอบไปที่เพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมคู่ที่4คู่เอกประจำรายการชอบดาบดำปตท.ทองทวีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ